<laughs> เธอไม่มีทางควบคุมฉันได้หรอก ฉันเป็นส่วนหนึ่งของตัวเธอ ไม่ ทไวไลท์ฟังฉัน เธอต้องทำได้ เธอเป็นแสงสว่างที่รัก พลังแห่งความดี ใช่ เธอต้องเตะก้นมันได้แน่ๆเลย เราอยู่กับเธอทไวไลท์ เราจะอยู่กับเธอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราเชื่อในตัวเธอ เธอไม่ใช่ Midnight Sparkle ไม่ ฉันคือทไวไลท์สปาร์เคิลและเวทมนต์ที่อยู่ในตัวฉันหนึ่งเดียวก็คือ เวทมนต์แห่งมิตรภาพ ไม่ กอริโอซา เกิดอะไรขึ้น ไม่เป็นไรแล้ว มันจะต้องผ่านไปด้วยดี เธอทำได้แล้ว ดูดีนะ นี่มันอะไรกัน ฉันก็ไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ๆพวกเรามีสิ่งที่เชื่อมต่อกับพวกเขา ฉันเกือบไม่สนใจว่ามันคืออะไร มันดูสวยมาก และมันก็เข้ากับทุกชุดที่เหลือด้วย ที่ฉันทำเพื่องานแคมป์แฟชั่นโชว์ ฮ่า นั่นมันยกเลิกไปแล้วใช่ไหม ฉันขอโทษจริงๆ ฉันแค่อยากจะให้มันออกมาดีที่สุดเท่าที่แคมป์แอปเปิลฟรีเคยมีมา แต่ฉันกลับทำให้มันแย่ที่สุด บางทีทางที่ดีฉันควรให้แคมป์กับฟิลตี้ริชไป ไม่มีทาง แคมป์แห่งนี้มีความหมายกับทุกคนมาก รวมถึงน้องสาวฉันและก็ฉันด้วย เธอลองคิดดูสิว่าทำไมเราถึงให้นักเรียนมาที่นี่ เราปล่อยให้ฟิลตี้ริชเอาที่นี่ไปไม่ได้นะ ถ้ามันมีความหมายกับคุณทั้งสองคน บางทีมันอาจมีความหมายกับคนอื่นที่เคยมานี่ด้วย และบางทีพวกเขาอาจจะช่วยพวกเราก็ได้ แบบระดมทุนใช่ไหมหรืองานบอล วงเราเล่นให้ได้นะ
ฉันจะช่วยแต่งเพลงใหม่เพื่องานนี้ด้วย ฉันว่ามันเป็นอะไรที่ work มากเลย ใช่ๆมันเป็นอะไรที่ work มาก
เป็นไอเดียที่เยี่ยมมาก แต่พวกเราจะจัดที่ไหนล่ะ เราจัดกันในถ้ำคริสตัลก็ได้นะ ว้าว งานบอลคริสตัล ฉันชอบมัน ฉันชอบความกระตือรือร้นของพวกเธอนะ แต่ฉันไม่รู้ว่าเราจะทำยังไง ที่จะจัดงานและชวนทุกคนให้ทันพรุ่งนี้
เราจัดให้
เราจัดให้